สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง นาโม Channel นะฮะ วันนี้พามาเข้าโรงเรือนแคคตัสนะคะแต่ว่าจะไม่ได้มาคุยในเรื่องของแคคตัสนะครับ วันนี้เราจะมาคุยในเรื่องของตัว บอนสีนะครับ จะมาคุยในเรื่องของตัวบอนสี บอนป้ายนะฮะ ที่ น่าจะเป็นตัวที่ เพื่อนๆมือใหม่หลายๆคนเนี่ย สนใจแล้วก็อยากจะมีไว้ในครอบครองนะครับ ก็คือ ตัวบอน นางไหมนะครับ นางไหมพระนครนะฮะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ยินชื่อเท่าไหร่นะครับ ก็คือในส่วนของตัวขุนศรีวิชัยนะครับ ว่า บอน3ตัวเนี้ยมันมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ เวลาที่เราไปซื้อเนี่ยเราจะได้เรียกชื่อถูกนะครับ ก็จากที่เราเข้าไปศึกษาหาข้อมูลมานะครับ ก็ เดี๋ยวจะมาคุยให้ฟังนะครับ ว่าระหว่างบอน3ตัวเนี้ย ลักษณะมันมีความ แตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดูกัน วางเปรียบเทียบให้ดูกันชัดๆเลยนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ อันนี้เราเปรียบเทียบให้เห็นกันชัดๆเลยนะฮะ3ต้นวางเรียงเลยนะครับ ก็เพื่อนๆนะฮะอาจจะเคยดูคลิปอื่นๆนะฮะที่เป็น บอนไซส์ใหญ่นะครับ ที่เขามีการเปรียบเทียบกันไว้นะฮะว่าลักษณะความแตกต่างของ3ตัวเนี้ยนะครับ ก็คือนางไหมนะฮะ ขุนศรีวิชัยแล้วก็ตัวพระนครนะครับ ว่ามีความแตกต่างยังไง แต่ว่า หลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นไซส์เล็กๆนะครับ ไซส์ baby นะฮะว่า เวลา วางเปรียบเทียบกันจริงๆเนี่ยเวลาเราดูเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันยังไงนะฮะก็เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่นะฮะ คิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ น่าจะ หาซื้อบอนนะครับ เป็นไซส์เล็ก จะเป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็บอนที่มีขายเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นไซส์ baby เล็กๆแบบนี้นะครับ ซึ่ง เวลาไปซื้อเนี่ยอาจจะมีความ งงนิดนึงนะฮะว่าตัวนี้มันชื่ออะไรนะครับ ก็เดี๋ยวจะ มาอธิบายให้ดูกันนะครับ ก็ เดี๋ยวจะพาดูตัวที่มันมีความแตกต่างจากตัวอื่นค่อนข้างเยอะนะฮะก็คือในส่วนของ พระนครนะครับ พระนครเนี่ย ถ้าเราสังเกตเนี่ย มันจะต่างจากตัวอื่นค่อนข้างมากนะครับ เนื่องจากว่าตัวนี้เป็น บอนใบกลมนะครับ ก็คือถ้าเทียบใบเนี่ยลักษณะใบนะฮะ ลักษณะของใบ เดี๋ยวให้ดูนางไหมอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือตัวนี้นะฮะ นี่ <coughs> ถ้าเทียบใบนะครับ จะเห็นว่าพระนครเนี่ยใบที่ออกมานะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็น ใบลักษณะกลมนะครับ เป็นใบทรงกลมๆนี้นะครับ แล้วก็ ตัวป้ายนะครับ สีป้ายสีแดงนะครับ จะเป็นสีที่ค่อนข้าง จะแดงแล้วก็ เท่าที่สังเกตนะครับ ส่วนใหญ่แล้วป้ายเนี่ยจะค่อนข้างใหญ่นะครับ เกือบทุกใบนะฮะ จะไม่ค่อยเป็นป้ายเล็กๆ เหมือนพวกนางไหมหรือว่า ขุนศรีนะครับ แต่ว่าก็อาจจะมีบ้างนะครับ อาจจะมีบ้างที่เป็นป้ายเล็กๆ ตัวนี้ก็อาจจะไม่ใช่ลักษณะที่เด่นเฉพาะนะครับ แต่ว่า โดยส่วนใหญ่นะครับ ถ้าเห็นป้ายแดงๆกว้างๆแบบนี้นะฮะ แล้วก็ใบกลมๆนะครับ สีก้านใบก็ จะไม่เข้มเหมือนกับพวกอีก2ตัวนี้นะครับ2ตัวนี้สีก้านใบจะออกดำเลยนะฮะ จะออกดำเข้มแบบนี้ ตัวนี้สีก้านจะออกเป็น สีน้ำตาลกว่านะครับ สีจะออกอ่อนกว่านะฮะ ถ้าลักษณะเนี่ยก็คือ แยกได้เลยนะฮะว่าเป็นในส่วนของตัวพระนครนะครับ แต่ว่าตัวลักษณะพื้นใบก็จะใกล้เคียง กระดูกเป็นกระดูกแดงนะครับ คล้ายๆกับตัว นางไหมนะฮะนี่กระดูกจะแดงคล้ายๆนางไหมนะครับ แต่ที่สังเกตง่ายๆเลยก็คือใบกลมกว่านะครับ หูใบไม่ยาวนะฮะ หูใบสั้นๆนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของตัวพระนครนะครับ ในส่วนของ2ตัวที่เป็นปัญหาค่อนข้างเยอะนะฮะ ก็คือ นางไหมกับตัวขุนศรีวิชัยนะครับ ซึ่งตอนเราได้มาแรกๆเนี่ย เราก็ได้ตัวเนี้ยมาในชื่อของ นางไหมนะฮะ คืออันนี้เราก็ ไม่ได้โทษคนขายหรืออะไรนะครับ เพราะว่า บอนเนี่ยพูดตามตรงเลยนะครับว่า เป็นอะไรที่แยกค่อนข้าง ที่จะยากมากครับ เป็นอะไรที่แยกยากมากๆนะฮะ เพราะฉะนั้น ก็อาจจะมีผิดพลาดได้นะฮะ เป็นเรื่องปกติแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะ ก็ พามาดูนะครับ ลักษณะ2ตัวนี้นะฮะ ถ้าดูลักษณะแบบคร่าวๆเลยนะครับ จะเห็นนะฮะ ก้านดำนะฮะ เหมือนกัน ก้านดำเหมือนกันนะครับ ก้านดำเหมือนกัน ตัวใบเป็นทรง ยาว หูยาวเหมือนกันนะครับ นี่ หูยาวเหมือนกัน ถ้าเทียบกับตัวเนี่ยยิ่งชัดนะฮะ อันนี้นางไหม อันนี้พระนครนะฮะ ก็คือหูยาวเหมือนกันนะครับ ตัว สะดือ แดงนะฮะ นี่สะดือแดง สะดือแดงนะครับ เหมือนกันนะครับ ป้ายแดงก็ป้ายเหมือนกันนะฮะ ไซส์เล็กก็คือป้ายแดงจุดขาวแบบนี้เหมือนกันนะครับ คือถ้าดูลักษณะผ่านๆเนี่ย แทบจะไม่มีความแตกต่างนะครับ แต่ว่ามันจะมีจุดหนึ่งนะครับ ให้สังเกตแบบง่ายๆเลยนะฮะก็คือถ้าเป็นในส่วนของตัว พระนครนะฮะตัวกระดูก จะเป็นสีพื้นธรรมดานะฮะแบบนี้ เป็นสีพื้นธรรมดานะครับ สังเกต ทุกใบเลยนะฮะ กระดูกจะเป็นสีพื้นธรรมดา แต่ถ้าเป็นนางไหมนะฮะ กระดูกจะแดงแบบนี้นะครับ จะเป็นใบเล็กใบน้อย ป้ายเล็กป้ายน้อยนะฮะกระดูกจะแดง ทุกใบนะฮะ ตั้งแต่ใบแรกๆเลยนะครับนี่ให้ดูใบแรกที่ออกมานะฮะ ยิ่งโตกระดูกก็จะยิ่งแดงนะครับ เพราะฉะนั้นจุดนี้จะเป็นจุดสังเกตง่ายๆนะครับ ระหว่างบอน2ตัวนี้นะครับ ก็คือในส่วนของตัวนางไหมกับตัว ขุนศรีวิชัยนะครับว่า ถ้าดูภาพรวมโดยรวมเนี่ยอาจจะแยกค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ ระหว่าง2ตัวนี้ แต่ถ้าดู อย่างละเอียดนะครับ จะเห็นนะครับว่ามันจะมีความแตกต่างอยู่1จุดนะครับ ก็คือในส่วนของตัว กระดูกนะครับ นางไหมกระดูกแดงนะฮะขุนศรีวิชัยก็คือเป็นกระดูกสีพื้น ธรรมดานะฮะนอกนั้นก็ แทบจะไม่มีความแตกต่างนะครับ ระหว่าง2ตัวนี้นะฮะก็ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูแล้วก็ คร่าวๆประมาณนี้นะฮะ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการไหนนะครับ ใครที่มีความรู้นะฮะก็สามารถ ให้ความรู้ได้เลยครับ ผมก็ยังเป็นมือใหม่นะฮะแต่ว่าอันนี้ก็คือเราดู ตามลักษณะที่เราเห็นนะครับ ว่า บอนที่เรามีเนี่ยมันมีลักษณะแตกต่างยังไงนะครับ แล้วก็ลองไปดูข้อมูลนะครับจากหลายๆช่อง YouTube นะฮะก็บอกเป็นลักษณะที่ ตามที่เราเห็นนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่มีข้อมูลที่ละเอียดกว่านี้นะครับ ก็สามารถ คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ ที่ใต้คลิปนะครับ เราก็อยากที่จะได้ข้อมูลความรู้เพิ่มเติมอยู่แล้วนะฮะ เราเปิดรับตลอดนะครับ ไม่มีการปิดรับข้อมูลใหม่ๆนะฮะก็ยังไงถ้ามีข้อมูลอะไรที่ใหม่ๆน่าสนใจหรือว่าช่วยให้ดูได้ง่ายกว่านี้นะครับ ก็ รบกวน คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะฮะเดี๋ยวเราจะพาไปดู บอนตัวอื่นๆอีกนะฮะ ที่เรามีนะครับ ซึ่งมีลักษณะคล้ายกันนะฮะว่า มันจะแยกออกจากกันได้อย่างไรนะครับ ก็คลิปนี้คงจะขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยว คลิปหน้าจะพาไปทำอะไรอีกก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ